โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม STCH ที่เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นสำหรับคนที่มีปัญหา ส่ง sms ไม่ได้นะครับ หรือมันไม่เด้งนะ ก็อย่างแรกเลยต้องมีแอป Duo Mobile ก่อนนะ ไปโหลดตาม Play Store นะสำหรับใครที่โหลดแล้วก็กดเข้าเลยนะ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เราก็กดคำว่า Set up Account นะ จากนั้นกดอันที่2นะ แล้วเราก็เลือกแอปเฟซนะ เป็นรูปเฟซนะ นี่ แล้วก็กดอันที่2นะ ปึ๊บ มันก็บอกว่าให้ก๊อปโค้ดของเฟซนะ เป็นโค้ดเอามาใส่นะ เราก็เข้าไปที่เฟซนะ ปึ๊บ เข้าไปที่เฟซก่อนนะตอนนี้ กดการตั้งค่า กดรหัสและการรักษาความปลอดภัย กดตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัย แล้วก็เลือกอันที่3นะ การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นนะ มันก็จะมี3ช่องทางนะ ตอนแรกผมเลือกเป็น sms นะ ผมมันไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็เลยสามารถเลือกได้ แต่สำหรับคนที่มีปัญหานะ ก็ใช้แอปได้นะ ก็เลือกแบบแอปนะ ปึ๊บ แล้วเราก็กดแตะ ใต้ที่มันเขียนว่าหรือป้อนรหัสนี้ในแอปยืนยันตัวตนของคุณนะ กดแตะไปเลยนะ แล้วมันก็จะคัดลอกให้ แล้วเราก็กดออกนะ กดไปที่แอปนะ แล้วเราก็กดใส่เลยนะ กดวางเลยนะ จากนั้นให้กดถัดไป ถัดไป แล้วมันก็ให้ใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อนี้แล้วกัน ก็ใส่เป็นชื่อโค้ดนะ แล้วเราก็กดถัดไปอีก โชว์ password รหัสนะ 419 เขียนไป กดดำเนินการต่อนะ เขียนเร็วๆนะ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะ 419621 ต้องรีบเขียนนะ จริง อันนี้มันก็ให้ใส่รหัสผ่านอีกนะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ใส่รหัสผ่านปุ๊บ มันก็จะขึ้นคำว่าเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรอีกก็สามารถมาตอบใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะผมจะตอบทุกเมนต์เลยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ STCH ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ